สวัสดีครับ พี่น้อง มา เฮามากินข้าวกันนะครับผม นี่ครับ ก็เฮาก็ซื้ออยู่ เพิ่นก็คงฮู้นะครับว่าซื้ออยู่ไส อย่างนี้นี่ครับ ข้าวผัดไก่เกาหลี ข้าวเปล่า แล้วก็อิหยังนี่ ป่นปลาทูครับ โห เพิ่งมาถึงครับผม เพิ่งมาถึงก็หิวข้าวเลยครับ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนแล้ว ซึ่งเราขอกินข้าวก่อนนะครับ ก่อนไปอาบน้ำ ครับ เปิดมาแล้วครับ คือน้ำพริกปลาทูนะครับ แกะยากนะครับ มาแล้วครับ เบคอน มากินกันเลย บ่ไหวแล้วครับ หิวข้าวแฮงพี่น้อง แบบเดินทางมาจากสารคามครับ กับจากโดมสาวน้อยครับ มาฮอดก็ไปส่งพี่โต้งนะครับ เอาส่งพี่โต้งอยู่ไอ้ไหนนะ ไปส่งพี่โต้งอยู่ไอ้ เฮ้ย จำบ่ได้ ไปส่งพี่โต้งอยู่สถานีรถไฟฟ้านะครับ แถวไอ้รามคำแหงครับ แถวๆ ไอ้แยกรามครับ แล้วก็ไปส่งเสร็จแล้วก็เดินทางกลับครับ สมุทรปราการ พอดีง่วงนอนครับ ก็เลยจอดนอนบนทางด่วน จอดนอนบนทางด่วนครับ โดนเติบครับผม รู้สึกตัวขึ้นมากันนี่ครับ ขี่รถมาสมุทรปราการครับ มาถึงแล้วก็รู้สึกว่าหิวข้าวเสย โอ้ บ่ไหว ทางมา ข้าวแลงบ่ได้กินครับผม เลยหิวข้าวก็เลยขออนุญาตกินข้าวก่อน แนะนำเลย แนะนำครับ ป่นปลาทูนี่แซ่บครับผม อร่อย อร่อยมาก สะดวกสบายครับทุกมื้อเนี่ย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาที่เขาวัด ทุกอย่าง มันก็แห้ง ไรเบอรี่ครับ แซ่บเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิกินข้าวแล้วก็สิได้อาบน้ำนะครับ สินอนแต่วันบ่ไหวแล้ว ง่วงนอนแฮงครับผม ตื่นแต่เช้านำล่ะ ตื่นแต่เช้าลุกแต่ดึกครับ วันแรกของสัปดาห์เฮ็ดงานอาจจะมีหยังวุ่นวายนิดๆ ยุงก็หลายครับ กินแข่งกับยุงนะครับ อิ่มแล้วครับ เดี๋ยวแช่ตู้นะครับ แล้วก็ทำลายหลักฐานนะครับผม ค่อนข้างมืดเลยนะครับ โอ้ สะอาดเอี่ยมอ่องอรไทย กินน้ำกันนะครับ โอเคครับผม อิ่มแล้วครับผม กะสิขอโตนะครับเด้อ บ่แม่นขอแต่โตครับ สิเอาหัวไปนำ ไปอาบน้ำอาบท่าครับ นอนพักผ่อนนะครับผม เพราะมื้ออื่นเฮ็ดงานแต่เช้าลุกแต่ดึกครับผม ก็คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับผม ว่ามีหยังมานำเสนอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดให้กำลังใจช่อง JO1 Official นำเด้อครับเด้อ ครับ ก็ขออวยคำว่าสวัสดีครับผม